ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ใช่แล้ว เปลี่ยนปืน เอ้ย เปลี่ยนเกมอีกแล้วนะ <laughs> ขยันเปลี่ยนเกมซะเหลือเกิน โอ้ อะไรเนี่ย โรบชิสวันนะ ผมก็เจอเกมยิงปืนในโฆษณานะ มันเป็นโฆษณาเกม แล้วคราวนี้ก็คือ นั่นแหละ ก็เลยลองโหลดมาเล่นดู มา ไปลุยกัน เอ๊ะ โหมดอะไรวะ นะครับผม วันนี้ก็ปีใหม่นะ มีเวลาอัดคลิปนะ โอเค ตัวที่ผมเล่นก็นี่แหละ ตัวเริ่มต้นละ อ้าว มีคนเลือก เฮ้ย ตัวกู อะไรวะเนี่ย เล่นตัวอะไรอะเนี่ย อันนี้ โอ้ ตายละ เล่นตัวไหนเป็นบ้างวะเนี่ย What the hell? เอาไปป้อมปืนนี่แหละมา มา มา เฮ้ย เอาตัวกูตาย คือเอาตัวโล่ป้อมปืน เอาอะไรป้อมปืนกันไหนวะ มา เข้ามาแบบทีมเฉยเลย ต้องเล่นโซโล่แล้ว โห แล้วกู จากกันเจ้าชอบกินไข่เต่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เปาบุ้นจิ้นชอบกินไข่เต่า ส่วน <laughs> เซเลอร์มูนตะขี แล้วก็ตกน้ำตาย ปึ๊บ Go go go.
นะ มันเป่าแล้วก็ ภูเขามันเป่านะ
Go go go. ไป Yes นี่ สีทองวะ หีบทอง หีบทอง อะจึ๊บ อ้าว เปิดทะลุกำแพงไม่ได้ ปึ๊บมา ปึ๊บ ปึ๊บ กระสุน กระสุน โอเค Go go go. ชุบ 100 นัดไม่เอา
Taking fire.
โอ้ โอ้ย อยู่ดีๆ โดนตุ๋ยอะไรวะเนี่ย
Wait for me to reload.
Go go go. บ่มีอะไรวะเพื่อน เฮ้ย มีคนโดดลงมา เจอยิงอากาศแต่กูดิ เหมือนกับคลิปนั้นเลย เหมือนกับ Call of เลย ยิงแต่อากาศ ไป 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 เข้าวง เข้าวง มีใครโดดลงมาอีกไหม เฮ้ย เอ้ย เล่นแบบทีมนี่ก็หาเล่นยากกันนะ แล้วก็นานด้วยนะประเด็นนะ เฮ้ย เจอคน เจอคน เอาเพื่อนเราอะ ฟุบ โดดร่มได้ ถึงจะไม่ได้ลงจากเครื่องบินก็ตาม เฟี้ยว ขึ้นบน ขึ้นบน ปุ๊บ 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 เร็ว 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 ปุ๊บ ไป มีปืนมาแล้ว ปุ๊บ ทำไมบ้านมันโล่งงี้วะเนี่ย ของโล่งเกิน ปุ๊บ ระเบิดด้วยนะ ไม่ได้อีก เก็บไม่ได้
The safe zone is shifting.
มาทางนี้ ปุ๊บ โล่ง โล่ง ปุ๊บ ปุ๊บ โอ้ย กูติดอะไรวะเนี่ย ปุ๊บ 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 กระสุน ปุ๊บ โอเค
Heading to the target.
เออ 35 นัด แล้วกูเดินออกนอกวงเพื่อ กี่นัด 30 นัด โอเค ซื้อปืนดีไหม ตังค์พอป่าวะ
Taking fire.
มีคนซื้อปืนไว้ ขอละกัน
Enemy spotted.
นี่กูจะเตะมันซะหน่อย เอ้ย เพื่อน รีบจังวะ
Enemy eliminated.
โอเค
Wait for me to reload.
อยู่นี่อยู่ในวงวะเนี่ย ใครผมมาปังป้องปืนเลยอะ บอกก่อนอะ
Someone picked up the Mist Blade.
Go go go.
เอาไปเร็ว
รอสอย รอสอย มา กูอาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยนะครับผม
กูจะตีมึงตอนเนี้ยกูว่า
มา มา มา
ก็กินให้หมด
จูจู จูจู จูจู
มึงก็เล่นดิล่ะ
เงียบครับ เงียบ เอ้ย ศัตรู แปะ นี่ It's my friend. Fucking man. เย็ด เพื่อนหนีไปแล้ว ไป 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 ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ แถมหัวใจเด็ดเดี่ยว <coughs> โกโก้ ตังค์ไปเท่าไหร่วะเนี่ย 10,000 นะ ซื้อปืนยังไม่ได้มั้งเนี่ย ลองไปดู ปืนแดง เอ้ย แต่ว่าปืนนี่ก็ดีอยู่นะเนี่ย แบบกรวก สไนเปอร์ เผื่อได้เล่น เผื่อได้เล่นสไนเปอร์ ถ้าดีเก็บกระสุนเอาไว้เลยดีกว่า ปืนอื่นนะ อันนี้คลิปเหรอ รับภารกิจสมบัติ <coughs> ภารกิจเก่าเสร็จแล้วมั้ง ปั๊บ โอ้ย ปืนอะไรอะ สีม่วง
Heading to the target.
No, no, no ไม่เล่น
Loadout airdrop incoming.
ถ้าเป็นสไนป์เล่นอยู่ อันนี้มัน 100 นัด มันคุมยาก อันนี้ปืนอะไรวะ มีสไนป์ปะเนี่ย อันนี้ก็ปืนกล ปืนกลเราดีกว่า มีระยะไกล ไอ้ระยะกลางกับระยะอันนี้ เอ้ย กล่อง กล่อง กล่อง
The safe zone has been redefined.
เฮ้ย ภารกิจกล่อง ชิบหาย โอ้ย อยู่ไกลเนี่ย โอ้ ยังไกล ไม่ทำแล้ว
Wait for me to reload.
เปลี่ยนใจแล้ว ปุ๊บปุ๊บ โดดร่มแบบเฟี้ยว เอ้ย ไป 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 แปะ แปะ คนออกปืนอะ เอาไงดิ เอาไอ้คนออกปืนอะ
Bullseye.
เชี่ยรัด เอา รูดของกู เอา ไอ้เหี้ย เพื่อนเหี้ย รูดของแบบหน้าตาเฉย What the fuck ขอโทษนะครับ ผมอาจจะหยาบหน่อยนิดนึง เฮ้ย โดนเล็ง What เพื่อนโดนเล็ง ใครสีน้ำเงิน โดนเล็ง เฮ้ย ตีเดินตาม ไป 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 เออ
Defensive turret activated. Someone picked up the Mist Blade.
ไม่เชื่อ ยิงอากาศ รู้บ้าง กูรู้บ้าง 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 ไอ้เหี้ย ชอบรูดของกู
Using bandage. Taking fire.
Enemy spotted!
แม่งเอ้ย แพ้เหรอ แพ้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เอาดี เชี่ยเกราะม่วง What the เกราะม่วงจากไหนวะ เฮ้ย ผมเห็นว่าน่าสนใจดีนะ ผมก็เลยโหลดมาเล่นนะ ก็อาจจะเปลี่ยนคลิปบ่อย แต่ก็ผมจะพยายามเล่นเกมยิงปืนให้ได้มากๆอะนะ แล้วก็น่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆอยู่ ถ้ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรอะนะ ถ้าใครที่ดูก็ช่วยฝากติดตามหน่อยนะ
The safe zone has been redefined.
แผงโซลาร์เซลล์ตรงไหนวะ
Loadout airdrop incoming.
ส่วนแผงโซล่าร์อยู่ฝั่งนู้น นี่ไม่ทันหรอก แอร์ดรอป ซื้อปืนก็ได้วะ ชุบปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บ มา เฮ้ยแมน เซตปืนมา ไร้กระสุน ไร้ซึ่งกระสุนปืน มา เย็ดโด้ เพื่อทำภารกิจสำเร็จ ซื้อกระสุนปืนด่วนๆ ร้านขายของอยู่ไหนวะ
Loadout airdrop incoming.
ไอ้ปืนพกก่อนอะ ไม่มีกระสุนปืนอะตอนนี้ ชึบปุ๊บปุ๊บ ไม่มีกระสุน ก็น่าจะรู้ไปหมดละ เฮ้ย เฮ้ย เหลืออยู่เว้ย ได้ตังค์ เยี่ยม ปุ๊บ กระสุนปืนเยี่ยม ฟึบ กล่อง เอ้ย เก็บกระสุน เก็บกระสุน 40 นัดไม่พอหรอกครับเนี่ย เชื่อผมเถอะ 40 นัดยังไงก็ไม่พอ โอ้โห ไอ้เชี่ยล่อตีน What the hell โอ้ย ไปยิงล่อตีนซะอย่างนั้น อาจจะเฮ้ย ได้มาแล้ว เกราะม่วง
Taking hits. Cover me.
มา ปึ้ง กระสุนปืนมา ปึ๊บ ปับ กระสุนปืน ปื้ม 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 มันนี่ยาวๆ ยั่วๆ
Wait for me to reload. Finally, it's peaceful.
ฮะ ฮะ ชนะ What the hell ชนะแบบงงๆ เยโด ไอ้มือ sniper ฆ่าแค่สาม โอ้ ตายหนึ่ง คนอื่นก็ไม่ตายกัน โอ้ จบแล้ว บึ้ม เย้ ได้กี่คริสตัล เอ้า ลืมดู ไม่เห็นน่ะ ชิบหายละ ชิบหายละ เฮ้ย ดอทใหม่ อะไรใหม่ น่าจะเซตใหม่แน่เลย น่าสนใจ เออ อะไรอะ เวล 7 อะ คริสตัล เราชิ้นส่วนต่ออีก เก็บมา อะไรวะเนี่ย ประกาศผู้เล่นสอง แล้ว เอ้ย what the hell ตัวไปตัดอันนี้ออก เออ ไปลุยกันต่อครับ ไป ลงแรงยาวๆ เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ย ถ้าเล่นโซโล่ได้ก็ดีอะ เอ้ย ไอ้ป้อมปืนนี้ อ่ะ เปิดมามีคนเอาเลยอะ ไอ้ตัวแก๊ส ตัวนี้ป้อมปืนนี่แหละ มา
Enemy spotted.
อืม
Defensive turret activated.
เฮ้ย อย่าว่าวางป้อมปืนแล้ว skill แม่งไม่รีให้ตอนเริ่มเกมนะ เฮ้ย ดีว่ะ
The safe zone has been redefined.
ใครเป็นคนนำ
Let's jump out here.
ใครบอก Let's go down here. Go. ลงข้างบน ลงข้างบนได้ไหม ปุ๊บ มา Heavy Machine Gun หน่อย ตอนนี้เล่นอะไรดีวะ เฮ้ย โอ้โห สองกระบอก หนึ่ง 50 นัด What the hell ปืนนี่แหละ scope อะไรวะเนี่ย โอ้โห scope snipe ด้วย ลูกซอง sniper ว่ะ เฮ้ย เยส เพื่อนได้ว่ะ ทองแดง ปาบเขาให้ สกา อันนี้ใกล้ อันนี้ไกลแล้วกัน มา ปุ๊บ มา ปุ๊บ ปุ๊บ เข้าวัด เข้าวัด เอ้ย อุ้ย ปุ๊บ มาปุ๊บ โอเค คาร์บอนเดตไม่เอา เฮ้ย
Taking hits. Enemy spotted. Enemy spotted.
กูหัวใจเลยมึงอะ มา นี่ หักคอแม่ง อือ
Protection barrier up and running.
เอาชักกระสุนปืน
Reloading. Enemy spotted. Taking hits.
Go.
Reloading.
ไป เราคนวางป้อมปืนนั่นแหละเมื่อกี้เนี่ย ชุบ Go, go, go. เจอรถไม่ขับ No เราไม่ขับรถ เราจะไม่ขับรถ เพราะรถเป็นความเสี่ยงที่อันตรายสุดๆเลย ของแต่งปืนแบบสุดจริง
Loadout airdrop incoming.
Sniper what the hell รับมือสังหาร มา sniper ว่ะ ในปืนนี่แหละ สายรูดละ นี่ละ อาจจะปะ หลอดฟ้า
Head over here.
เฮ้ย หลอดฟ้าเหรอ
The safe zone is shifting.
การกลายพันธุ์เหรอ นี่หลอดอะไรอะ หลอดทอง เยี่ยม อัปเกรด อัปเกรด อัปเกรดกรวย เดินหาของ เดินหาของ โอ้ย <coughs> ขอโทษนะครับ เข้าไปที่ตราม สุดปืน ลูกซอง เก็บตังค์ มา เพื่อนไปไหนหมด เพื่อนตายยัง ยังไม่ตาย เพื่อนเลือดฟ้าเหมือนกันหนึ่ง โอเค เอ้ย ไม่ใช่เลือดฟ้า เกราะฟ้า ไม่ฮิววะ โอเค ทำให้รีเกราะเร็วขึ้น เฮ้ย โอเค
Taking fire!
ทำไมหนุ่ม โอ้ยปืนดีเนี่ยโอ้ ปืนแดงปืนแดง ไม่ปืนแดงแล้วไงกูไม่ชอบ Sorry sorry man เดินย่อมย่อมมาแตกเรียบร้อยครับกูหนีแล้ว ฆ่าได้ก็พอใจแล้วอุ้ยบอมบาเย่ว่ะ นี่ ปกติระเบิดคนก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วมาเปลี่ยนเป็นระเบิดผมนี่เลยมา เป็นบอมบาเย่ ไป go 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 ไป เฮ้ยจุดเป้าหมาย ก็ไม่เจอคนนะเจอเนี่ยวางป้อมปืนกันเลยอันดับแรกอะ เลยรถนิดหน่อยไปแล้ว เตรียมความพร้อมภารกิจนี่ไงล่าคน ภารกิจล่าคนภารกิจล่าคน รู้จักไหมล่าค่าหัว โอ้ โห ของดี ของดีอีสปอร์ตพันยาก่อนเลยอันดับแรกบุ๊บโอเค ของดีอีสปอร์ตยิงได้6แม็กเยี่ยมครับ เอาสักกูอึ้งเลย6แม็ก6แม็กกระสุนหมดอะถ้ากาดจนกระสุนหมดแล้วอึ้งเลยอะ บวกพลังงานอีกโอเค พลังงานพัฒนา เพิ่มมาเจอกล่องปืน สิ่งแรกที่ควรทำซื้อปืนดิครับรออะไรล่ะ เฮ้ยเจ้า เฮ้ยมันกดออกไม่ได้อีก โอ้ตายกูตาย ตายกูตายกูตาย กูตายกูตาย กระสุนกับตังเยี่ยมขอบคุณ ยำยำยำอีริเชียสอร่อย ทีนี้เกือบตาย โอ้ยกดออกไม่ได้ ไปไปครับ ตอนนี้ก็วงก็บีบแล้ว เพื่อนเราก็อยู่ไกลซะเหลือเกิน
The safe zone has
ก็ฆ่าคนปลอดภัยไป ตอนนี้มันก็ยังแรงกากอยู่นะแต่ว่า ในอนาคตอาจจะเจอคนตึงแบบตึงแบบ ตึงสัตว์รัสเซียอะไรประมาณเนี้ยแบบ ไป อ๋อ เก็บปืนก่อน ไปวิ่ง เจอปืนในกูสาดเลยอะ จะเจอคนอะสาดเลยอะ เฮ้ย รถ เจอเพื่อน เจอ อันนี้ แวะเข้าเผื่อเจอคน ปึ๊บ เหลือเท่าไหร่ ฆ่าไปสาม ไอ้ย ฆ่าไปสี่ ฟุ่ม เหลือทั้งหมดแปดคนเหรอ 8 หรือ 16 วะเนี่ย ดูไม่เป็นว่ะ ต่อยแม่ง <laughs> ต่อยแม่ง วิ่งต่อย วิ่งต่อย จู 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 ไป ไป ช้า ช้า วงบีบแล้ว เฮ้ย อ๋อ เพื่อนจุดออก
The safe zone is shifting.
วงกำลังบีบ เยี่ยม พอปืนช่วยได้นะ เมื่อกี้เนี่ยยิงเข้าเนื้อเลยอะ
ยังไงมันเป็นตัวสั่นๆเนี่ย
เอ๊ะ จะติดใจตัวนี้เว้ย ปุ๊บ ไม่ได้ เข้าไปตกลงมาเสีย damage โดน damage ปุ๊บ ชิบ ปุ๊บ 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 เปิดมา ปั๊บ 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 ปืนพกสุดเฟี้ยว กระสุน snipe เก็บมา ได้ใช้แน่นอน เจอ snipe ที่เหมาะสม
เป็นอะไรกัน
Wiped out.
ยังในบ้าน
Reloading.
ไปทำ quest
Head over here.
ทำ quest เดี๋ยว เปิดมาปึ้ม กระสุนโอเคได้อยู่ เอา quest อยู่ไหนเนี่ย
Reloading.
ไหนอะ โอ้ what the ข้างบนเหรอ ขึ้นบนใช่ไหม ต้องรีบทำ อ๋อ ไป ไหนวะ อ๋อ นี่นี่ ทำสัญญาณ โอเค
Weapon here.
เอ้า กูร่วง What the hell ร่วงลงมา ออกไงก่อน ออกทางไหนก่อน เฮ้ย กูติด เอาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้
The safe zone has been redefined.
โอเค ไปทางนู้น ต้องรีบหน่อย วงมาแล้ว
Loadout airdrop incoming.
เจอศัตรู เจอศัตรูทำไง
We're under attack.
ทักทายเขาด้วยกระสุน ทักทายเขาด้วยกระสุน
Head over here.
เกือบตาย โอ้ ปืนอุตส่าห์ดี เออ แพ้ไหมเนี่ย What แพ้ไหม โอ้ เพื่อนไปเปลี่ยนปืน ถ้าปืนแดงแล้วมึงไม่สะใจวะ ขอความช่วยเหลือ อย่าดูสไนว่ะ เฮ้ย เอาดีอ่ะ เอ้า มีคนเน็ตหลุด สีม่วงเน็ตหลุด What the hell อยู่ไหนวะเนี่ย สีม่วงเนี่ย
The safe zone is shifting.
เอา สีม่วงอยู่ไหนอะ เอ้า สีม่วงออกเกม What the เฮ้ย แบบนี้ก็ได้อะ ไอ้สีเกิด เฮ้ย เฮ้ย อยู่ได้ อยู่ได้ อยู่ได้เพื่อน อยู่ได้ เฮ้ย 3 วิ 1 เกิด กูเกิดแล้ว โอ้ วงบีบ จุดซื้อของ ดีไหมวะ
Using a bandage.
ปุ๊บ โอ้โห ไอ้เหี้ย เอ้ย แม่งดัก ไอ้สัตว์ โอ้ กูแพ้ละ
Has been redefined.
กูแพ้ละ กูแพ้ ไอ้เหี้ย
Taking fire. Medic needed.
No, help, help me. Oh no, man. What the hell? เออ กูตาย
The safe zone is shifting.
Oh no, man.
เกมอะไรมันขายแล้วออก
โอ้
ไปออกหน้าบ้าน
ตายแล้ว เฮ้ย เพื่อน สุดอยู่ไหม ไม่ ไอ้เหี้ยนี่มันฆ่ากูเนี่ย
The safe zone is shifting.
โอ้โห 100 กว่าวิ 100 วิ อื้อหือ แพ้ กูตาย สองก็ยังดีเพื่อน สองก็ยังดี เฮ้ย มึงวางโล่ได้ไหม ไม่ใช่ มึงเป็นตัวพิษนี่หว่า ตาย ยกตี้ แพ้ เออ ผู้เล่นนี้กองกล่องอะไรสักอย่าง ตกรอบ โอ้ สามด้วย โอ้ ที่สามด้วย โอ้ อะไรล่ะเนี่ย เฮ้ย แชร์ได้ของขวัญ ไม่ค่อย ไม่เอา ไม่แชร์ โอ้ย ไม่อยากจะบ่นอะไรแล้วอะ เฮ้ย หลับ ท่านผู้ชม เออ เจ็ด ได้มีด มีด เออ ไปสาดเส้นปืนนะ ดังนั้นคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่นต่อนะคลิปหน้านะ โอเค ดังนั้นก็บาย บ๊ายบาย